มินเองก็อยู่ในแวดวงสังคมเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจ เพื่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุรกิจกันมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่มินจะตัดสินใจเลือก partner หรือคนที่มินจะร่วมเดินทางไปด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ วันนั้นก็ไปเลยค่ะ ไปที่บริษัท The Icon Group ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ไปเจอบอสพอครั้งแรกค่ะ มินก็ถามทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ของบอสพอว่าวันนี้ทำไมบอสพอถึงก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา แล้วสิ่งที่บอสพออยากจะให้เกิดกับบริษัทนี้คืออะไร หลังจากที่มินถามเสร็จมินก็ได้คำตอบอะไรมาจนเรียบร้อย สรุปได้อยู่สองประเด็นค่ะ ประเด็นที่หนึ่งเรื่องสินค้า มินบอกโอเค มินฟังข้อมูลมามากพอแล้ว มินรู้แล้วว่าสินค้าดี ราคาดีการตลาดดี ทุกอย่างน่าสนใจ แต่มินคงไม่สามารถที่จะนำเสนอหรือ present ออกไปได้จริงๆ จนกว่ามินจะได้กินและลองเองจำได้ว่าวันนั้นโหบริษัท The Icon Group ป๋ามากเลยนะ มินได้ product ทุกตัวของบริษัท The Icon Group นะถุงตั้งแต่พื้นอะถึงเอวอะสองถุงนะ แล้วแบกกลับบ้านไปอย่างเงี้ยเลยค่ะ จนต้องให้แบบถือไม่ไหวค่ะรบกวนช่วยถือขึ้นรถให้หน่อย หลังจากนั้นค่ะ ก็กลับบ้านไปเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่พอเขาเป็นคนใจกว้างจังทำยังไงกับ product ที่อยู่ตรงหน้า มันเยอะมาก มินก็ตั้งปณิธานเลยค่ะว่ามินจะตั้งใจกิน และตัวที่สำคัญที่สุดที่มินตั้งใจลองมากๆคือ Icon Face Eye Serum และต้องบอกว่าการที่มินจะเอาอะไรมาทาบนหน้าเนี่ยยากมากนะคะ เพราะว่าจริงๆมินเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่าย ถ้าแพ้เนี่ยตรงเนี้ยหน้าแก้มก็จะแดงเลย มินก็อ่ะลองครั้งแรกแต้ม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 ก่อน เออโอเค แล้วก็ทา ทาก็เออตื่นมาเริ่มเห็นผลค่ะ จนกระทั่งเริ่มมีคนทักค่ะทำไมหน้ามินขาวขึ้น ดูกระจ่างใส ดูแวววาวทำไมมินไปทำอะไรมาดูเด็กจังคำนี้มินโดนเยอะมากเลยค่ะ ประเด็นที่สองคือเรื่องของธุรกิจค่ะ จริงๆหลักๆวันนั้นน่ะที่มินซื้อไอเดียเนี้ยเพราะเรื่องของธุรกิจเลยนะคะ เราอยู่ในโลกที่ตอนนี้เนาะเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เราเห็นพัฒนาการของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่วันนี้เข้ามาทุ่นแรงมนุษย์ และอีก ยี่สิบ สามสิบ หรือ ห้าสิบ ปีข้างหน้า มือถือก็จะกลายเป็นสิ่งที่เชย รถลาก็จะเปลี่ยนไป การใช้ชีวิตของเราก็จะปรับเปลี่ยนไป แต่วันนี้ค่ะ วิสัยทัศน์หนึ่งที่มินรู้สึกชอบก็คือบอสพอก่อตั้งที่นี่ขึ้นมา เพื่ออยู่ในธุรกิจของ wellness หรืออุตสาหกรรมสุขภาพ ซึ่งถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ถูกต้องและคุณตัดสินใจถูกแล้วค่ะ จากวันนั้นค่ะ จนถึงวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์แต่มินตัดสินใจเข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The Icon Group เลยค่ะ นั่นเป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้มินตัดสินใจก้าวเข้ามาทำงานอย่างหนัก แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการและการเติบโตและร่วมแก้ปัญหาไปพร้อมๆกัน วันนี้นะคะมินก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มินทำจะช่วยทุกคนได้มากหรือน้อย แต่อยากให้รู้ว่าสิ่งที่มินทำนะคะทำด้วยใจและทำเต็มที่ในทุกเวลาที่มินมีเหลืออยู่ค่ะ